ครับหนึ่งกรกฎาคมแหมเป็นวันที่มีความสำคัญกับความสัมพันธ์ไทยจีนด้วยนะครับแล้ว China Update ก็ตรงกับวันที่หนึ่งกรกฎาคมพอดีเลยฮะปีนี้ เมื่อวานนี้มีการจัดงานกันไปใหญ่โตเลยนะครับอาจารย์ห้าสิบปีไทยจีนผมเห็นคนแชร์ภาพกันเยอะเลยครับในโซเชียลมีเดียที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ห้าสิบปีไทยจีนแล้วครับ มีความสำคัญยังไงบ้างครับสำหรับอาจารย์
โอ้โหครับจริงๆเป็นวาระที่สำคัญมากนะครับคุณวาริน เอ่อเราได้สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตนะครับระหว่างประเทศไทยกับสหรัฐประชาชนจีนเนี่ยมาห้าสิบปีนะครับ แต่ผมคิดว่าประเด็นสำคัญอันหนึ่งที่อยากจะชวนคุยวันนี้นะครับก็คือบริบทภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างห้าสิบปีก่อนหน้านี้กับห้าสิบปีต่อจากนี้เนี่ยนะครับ เอ่อมันเปลี่ยนไปมากนะครับคุณวาริน ห้าสิบปีก่อนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันเป็นยุค ความรุ่งเรืองนะครับของโลกาภิวัตน์ทางเศรษฐกิจนะครับเป็นยุคที่ เอ่อเราบอกยังไม่มีครับการแข่งขันเอ่อที่ดูเดือดระหว่างมหาอำนาจอย่างจีนสหรัฐนะครับแล้วก็เป็นยุคที่เศรษฐกิจจีนเอ่อเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับเอ่อขึ้นมาทะยานนะครับแต่ว่าห้าสิบปีต่อจากนี้นะครับเราบอกว่าเรากำลังเข้าสู่ยุคของความผันผวนของสงครามการค้านะครับยุคการแข่งขัน ที่รุนแรงระหว่างจีนกับสหรัฐนะครับ รวมทั้งนะครับก็ยังเป็นยุคที่เศรษฐกิจจีนเองนะครับอย่างที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับก็เผชิญความท้าทายเชิงโครงสร้างมากขึ้นด้วยนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ก็จะนำมาสู่โจทย์ใหม่ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ไทยจีนในบริบทภูมิรัฐศาสตร์ที่เปลี่ยนแปลงไปมากนะครับ
ครับซึ่งเราก็ถูกจับไปโยงกับ ประเทศอื่นๆที่อยู่ในสมการนี้ด้วยนะครับอย่างเมื่อวานนี้ในรายการเราก็เพิ่งรายงานกันไปว่าตกลงทรัมป์เนี่ยเขาก็ไม่สนใจนะครับว่า deadline ที่เขาวางไว้เนี่ยจะคุยได้ทุกประเทศหรือเปล่าเขาคงไม่ได้ตั้งใจจะคุยกับทุกประเทศอยู่แล้วนะครับ นั่นคือเจตนามันออกมาชัดมากจากการแถลงเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วไม่ทันก็คือไม่ทันก็เดี๋ยวส่งจดหมายไปก็คือเป็นประเทศที่ไม่ได้มีความสำคัญมากนักสักเท่าไหร่นะครับแต่ กับจีนเนี่ยถือว่าสำคัญนะครับเพราะมีการเจรจากันในช่วงเก้าสิบวันนี้ด้วยแล้วแล้วหลังจากเก้ากรกฎาคมเนี่ยจะเป็นอย่างไรแล้วจะกระทบกับไทยยังไงบ้างครับในเมื่อไทยเราเองก็ อาจจะเดินทางไปเหมือนกันสัปดาห์นี้เพื่อไปเจรจาแล้วก็ยังไม่ทราบว่า outcome จะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ
ครับคือของจีนเนี่ยข่าวก็บอกว่า ดีลกันเรียบร้อยนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยหลายคนก็สนใจตัวที่ทรัมป์เคยออกมาประกาศนะครับซึ่งเราคุยกันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าทรัมป์นี่พูดน่าสนใจเพราะว่าทรัมป์บอกว่าจะเก็บภาษีจีนร้อยละห้าสิบห้านะครับคุณวาริน
ครับ
หลายคนก็ถามบอกว่าเอ๊ะตัวเลขเนี้ยมันคิดยังไงฮะมันมาจากไหนนะครับ มันแปลว่าเก็บภาษีจีนเขามากขึ้นจากเดิมมากหรือเปล่านะครับ ก็เราอธิบายกันไปนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยใจความสำคัญก็คือเก็บภาษีเท่าเดิมนะครับตั้งแต่ที่ดีลที่เจนีวามาสู่ดีลที่ลอนดอนเนี่ยอัตราภาษีต่อจีนเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับคือจริงๆเนี่ยอยู่ที่ร้อยละสามสิบนะครับแต่ว่าที่ทรัมป์เนี่ย ตั้งตัวเลขห้าสิบห้าเนี่ยนะครับทรัมป์ไปเอาภาษีในสมัยรัฐบาลทรัมป์หนึ่ง เอ่อ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาบวกด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งอันนั้นจริงๆก็เก็บอยู่แล้วนะครับแล้วทรัมป์ก็บอกโอเคตอนนี้ก็ดีลกันตัวเลขนี้แล้วนะครับก็คือที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็พักรบกันไปก่อนแล้วก็จีนเองก็จะตกลงยอมนะครับที่จะส่งแร่ rare earth ให้กับสหรัฐนะครับ ส่วนทางจีนก็จะตั้งภาษีตอบโต้สหรัฐที่อัตราร้อยละสิบซึ่งก็คือ ตัวอัตราภาษี global tariff นะครับของสหรัฐ ที่เก็บจีนเพิ่มขึ้นมาภายหลังวันที่สองเมษายนนะครับที่ทรัมป์เก็บภาษีทั่วโลกแล้วก็เนี่ยครับตัว global tariff ร้อยละสิบซึ่งตอนนี้ก็ยังเก็บทั่วโลกอยู่นะครับ
ครับ
ดังนั้นของจีนเนี่ยเหมือนกับว่าจะดีลกันเรียบร้อยในระดับหนึ่งนะครับ
อืม
ไม่ได้มีแล้วว่าขยายไปเก้าสิบวันอะไรนะครับทรัมป์บอกว่า the deal is done นะครับเหลือแค่
อืม
เซ็นกันนะครับระหว่างท่านสีจิ้นผิงกับโดนัลด์ทรัมป์แต่ว่าอย่างที่คุณวารินพูดนะครับถูกต้องเลยนะครับว่าของไทยเนี่ยนะครับมันยังมีความไม่แน่นอนสูงนะครับ ว่าครบเก้าสิบวันซึ่งใกล้ครบมากแล้วเนี่ยนะครับต้นเดือนกรกฎาคมเนี่ย มันจะไปยังไงต่อนะครับ มันก็มีความเป็นไปได้นะครับอยู่สามทางแล้วครับคุณวารินทางแรกก็คือเขาขึ้นภาษีเรา
ครับ
สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างที่เขาเคยบอกซึ่งอันนั้นเป็นทางหายนะนะครับมันจะสูงมากจนสินค้าเราจะไป ที่อเมริกาได้ลำบากนะครับ ทางที่สองก็คือเขาบอกว่าเขา ลดลงมาให้เรานะครับลดแลกแจกแถมนะครับแต่ยังขึ้นเราอยู่ นะครับ
อืม
แล้วก็ทางที่สามก็คือเขาบอกเขาเลื่อนไปอีก นะครับ
อืม
ไม่ว่าจะบอกว่ามีดีลได้กับประเทศไทยหรือว่าจะบอกว่าใกล้จะได้ดีลแล้วเพราะฉะนั้นประเทศไทยได้แสดงความจริงใจได้แสดงความตั้งใจ ได้มี ข้อเสนอที่น่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นก็เลื่อนให้กับประเทศไทยไป
อืม
นะครับ ซึ่งมันจะออกมาเป็นผลอย่างไรเนี่ยมันก็สำคัญด้วยนะครับว่าประเทศอื่นโดนยังไง นะครับคืออัตราภาษีตอนนี้ครับคุณวาริน มันไม่ใช่ตัวเลขครับว่า
ครับ
สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด ห้าสิบอะไรนะครับมันเป็นตัวเลขเปรียบเทียบนะครับ
อืม
ประเทศไทยโดนเท่าไหร่เนี่ยนะครับที่สำคัญกว่าก็คือประเทศที่เป็นคู่แข่งกับเรานะครับในการค้าขายเนี่ย เขาโดนเท่าไหร่นะครับเวียดนามนะครับจีนนะครับ
อืม
อินเดียนะครับ เหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยน่าสนใจเหมือนกันนะครับว่าทรัมป์เนี่ยจะดีลกับประเทศต่างๆเนี่ย
อืม
ได้ได้อย่างไรบ้างนะครับ
ครับ
ที่ที่สัปดาห์ที่ผ่านมาก็มี ความระหองระแหงกับแคนาดาขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับคุณวาริน
อืม
อยู่ๆทรัมป์ก็บอกว่าทรัมป์จะหยุดการเจรจากับแคนาดาทั้งหมดเพราะว่าแคนาดาจะไปออก กฎหมายนะครับ Digital Service Act นะครับที่จะไปเก็บภาษีบริษัทเทคโนโลยีใหญ่ๆของสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งโอ้ เรียกว่าทรัมป์ ก็พูดปุ๊บได้ผลมากนะครับเพราะว่ารัฐบาลแคนาดาก็ถอยทันทีนะครับกับกฎหมายนั้นนะครับ แล้วก็บอกว่าการเจรจากับสหรัฐเรื่องการค้าก็กลับมา ดำเนินการใหม่ทันทีนะครับ
อืม
ดังนั้นก็เห็นชัดเจนนะครับว่าเรื่องการเจรจาการค้านี่สำหรับทุกประเทศนี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าตลาดสหรัฐอเมริกายังไงก็ยังเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดอยู่ครับ
ครับกลับมาที่จีนครับอาจารย์ในเมื่อตอนนี้อ่ะของ ดีลกับสหรัฐก็นิ่งระดับหนึ่งแล้วนะครับในในส่วนของเศรษฐกิจจีนเองนะครับที่วันนี้เราอยากชวนอาจารย์คุยกันเนี่ยนะครับว่าภาคอสังหาก็ดีนะครับทำไมถึงยังไม่ฟื้นสักทีหรือว่าเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจจีนเนี่ยนะครับ จะต้องจะต้องกระตุ้นกันที่ไหนอย่างไรบ้างนะครับแล้วยังมีเรื่องของการ double down ในภาคการลงทุน แทนที่จะเป็นภาคการบริโภคเนี่ยครับอาจารย์วิธีคิดของจีนตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องของการแก้ปัญหาเศรษฐกิจครับ
ครับคือเอ่อมันมีข้อมูลออกมานะครับคุณวารินเรื่องตัวเลขของภาคอสังหานะครับ
ครับ ครับ
คือสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยก็คือเอฟตอนไตรมาสแรกเนี่ยของปีเนี่ยนะครับเอ่อมันมันตัวเลขมันค่อนข้างสดใสนะครับ มันดูเหมือนภาคอสังหาของจีนเนี่ยเริ่มฟื้นนะครับเริ่มที่จะกลับมาได้นะครับเอ่อการซื้อบ้านการอะไรก็เริ่มกลับมาในเมืองใหญ่ๆนะครับ แต่แต่ปรากฏว่าเอ่อพอดูตัวเลขไตรมาสสองนะครับ เอ่อมันมันเห็นมัน drop ลง นะครับเอ่อมันเห็นว่าไอ้ไอ้ภาพที่มันดูเหมือนค่อยๆฟื้นเนี่ยมันมันกลายเป็นภาพ เอ่อที่ถดถอยลงนะครับคุณวาริน
อืม
เอ่อดังนั้นเนี่ยทางนักเศรษฐศาสตร์นักวิชาการนักนโยบายของจีนเนี่ยค่อนข้างกังวลเหมือนกันนะครับ เอ่อที่ที่ตัวเลขเนี่ยมันไม่ได้เรียกว่ายัง เอ่อปรับตัวดีขึ้นต่อไปนะครับ
ครับ
ซึ่งสาเหตุสำคัญเนี่ยคนก็มองว่ามาจากสงครามการค้าของสหรัฐที่เริ่มทำนะครับ ต่อจีนแล้วก็ต่อโลกซึ่งก็กระทบนะครับกับบรรยากาศทางเศรษฐกิจแล้วก็ความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจในจีนนะครับ พูดง่ายๆแหละครับคนก็รู้สึกถึงความไม่แน่นอนนะครับตกลงอัตราภาษีจะเท่าไหร่ตกลงสหรัฐจะจัดการจีนรุนแรงแค่ไหนนะครับ คนก็บอกเลยอย่าเพิ่งซื้อบ้านเลยดีกว่านะครับเก็บเงินไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดอสังหามันก็เลยกลับมาเรียกว่ามีปัญหาอีกนะครับไม่ได้ฟื้นเต็มตัวและมันก็สะท้อนแหละครับคุณวารินว่าปัญหาสำคัญของเศรษฐกิจจีนเนี่ยอยู่ที่เรื่องของความเชื่อมั่นนะครับ
อืม
แล้วแล้วพอเศรษฐกิจนี่มันยังเรียกว่าไม่ได้ ไม่ได้เติบโตต่อต่อเนื่องนะครับก็คือภาพมันเป็นภาพเริ่มเผชิญความไม่แน่นอนความผันผวนความท้าทายเนี่ย มันมันก็มี คำถามนะครับในวงนโยบายของจีนเนี่ยอยู่เยอะมากเกี่ยวกับความจำเป็น ที่จะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ แต่ว่าปัญหาของเรื่องนี้เนี่ยก็คือดีเบตในวงนโยบายของจีนเนี่ยมันไม่ได้เป็นเสียงเดียวกันเห็นด้วยกันหมดนะครับคุณวาริน
อืม
มันก็จะมีทั้งคนที่มองว่าต้องกระตุ้นเยอะนะครับแล้วก็คนที่มองว่าเอ๊ะสถานการณ์เศรษฐกิจไม่ได้แย่ขนาดนั้นยังไม่จำเป็นต้องกระตุ้นมากนะครับควรจะเก็บกระสุนเตรียมไว้ในอนาคตซึ่งอาจจะรุนแรงหรือหนักกว่านี้ได้นะครับ ซึ่งสาเหตุเนี่ยก็เพราะว่าเอ๊ะถึงตัวเลขอสังหาตัวเลขการบริโภคอะไรนะครับมันอาจจะไม่ได้ดีต่อเนื่องนะครับแต่ปรากฏว่าตัวเลขการส่งออกดีนะครับคุณวาริน
อืม
ในช่วงช่วงที่ผ่านมาเพราะอะไรครับเพราะคนเนี่ยเร่งส่งออกไปสหรัฐ
อืม
ถูกไหมฮะ
อืม
คนเร่งการส่งออกนะครับ แต่ว่ามันก็เลยทำให้เอ๊ะดูภาพรวมเนี่ยเศรษฐกิจจีนก็ไม่ได้ดูแย่มากเพราะว่าเนี่ยตัวเลขการส่งออกก็กลับมาฟื้นนะครับ แล้วคนก็เลยบอกว่าเอองั้นก็ยังไม่ต้องกระตุ้นมากก็ได้นะครับแต่ขณะเดียวกันมันก็มีเสียงเนี่ยฮะเสียงมันก็จะมีแตกต่างเป็นสเปกตรัมในจีนนะครับบางคนบอกต้องกระตุ้นมากบางคนบอกว่าเอ้ยยังไม่จำเป็นเศรษฐกิจยังดีอยู่ยังไปได้นะครับ ซึ่งมันก็เลยทำให้เรายังไม่ได้เห็นนะครับการกระตุ้นใหญ่จากรัฐบาลจีนครับ
อืมฮึครับ แล้วจากนี้ไป ทิศทางจะออกไปทางไหนครับในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจจีนเนี่ยครับเขาจะไปกระตุ้นที่เขาจะไปกระตุ้นที่ไหนอย่างไรครับอาจารย์
ครับคือมันมีสองดีเบตนะครับดีเบตแรกก็คือกระตุ้นมากกระตุ้นน้อยนะครับคุณวาริน
ครับ
แต่ว่าดีเบตที่สองนะครับคุณวารินก็คือกระตุ้นที่ไหนนะครับ
อืมอืม
กระตุ้นที่ไหนเนี่ยนะครับก็คือ บางคนก็บอกว่าควรจะไปกระตุ้นเน้นที่ภาคการบริโภคนะครับ consumption นะครับเพราะว่าที่เรามักจะบอกครับว่าคนจีนเนี่ย investment คือการลงทุนเนี่ยเรียกว่าสูงนะครับแต่ว่าคนจีนไม่ค่อยบริโภค แล้วก็พอความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจไม่มีเนี่ยพลังการบริโภคก็อ่อนแรง นะครับซึ่งมันก็เลยทำให้ติดขัดไปหมดทั้งวงจรนะครับคนก็ไม่ลงทุนคนก็ไม่ใช้จ่ายนะครับเศรษฐกิจมันก็ก็ไม่ไม่คึกคักกันนะครับ
ครับ
แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ มันก็มีนักเศรษฐศาสตร์นักนโยบายของจีนหลายคนที่ไม่เชื่อเรื่องการกระตุ้นการบริโภคนะครับ
อืม
เหตุผลเนี่ยมันก็คือข้อที่หนึ่งเนี่ยเขามองว่าการกระตุ้นการบริโภคเนี่ย มัน รับประกันไม่ได้ว่าได้ผลหรือเปล่า นะครับพูดง่ายๆก็คือให้เงินคนเนี่ยคนจะใช้เงินไหมนะครับเพราะว่าคนจีนประหยัดคนจีนชอบเก็บเงิน นะครับคนจีนมีความไม่มั่นใจคนจีนก็อาจจะยังไม่ใช้เงินนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยคนก็ก็ไม่แน่ใจเกี่ยวกับประสิทธิภาพของนโยบายแจกเงินเท่าไหร่นะครับ สำหรับวัฒนธรรมจีนนะครับ
ครับ
แล้วก็หลายคนก็มองว่าเอ๊ะการกระตุ้นการบริโภคเนี่ยนะครับ บางคนก็มองว่ามันได้ผลช้านะครับกว่าจะได้ผลอาจจะต้องรอนะครับ บางคนก็มองว่ามันอาจจะได้ผลแค่ระยะสั้นนะครับ แต่ที่เล่าให้ฟังเนี่ยก็คือเออมันก็น่าสนใจนะครับว่าในเมืองจีนเนี่ยเสียงเรื่องการกระตุ้นด้วยการบริโภคเนี่ยไม่ใช่เสียงข้างมากนะครับหรือเสียงที่ทุกคนเห็นด้วยในทางนโยบายนะครับ ตรงกันข้ามเนี่ยนะครับเสียงที่ดูเหมือนเป็นเสียงดังในวงนโยบายของจีนเนี่ยคือการกระตุ้นผ่านการลงทุน นะครับก็คือปล่อยเงินกู้ให้กับภาครัฐวิสาหกิจให้กับภาคธุรกิจนะครับให้ลงทุนเพิ่ม นะครับ ให้ผลิตเพิ่มนะครับคือกระตุ้นไปกระตุ้นที่ภาคการผลิต แล้วก็กระตุ้นที่ investment นะครับ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยในมุมของฝรั่งนะครับในมุมของตะวันตกก็จะมองว่าเอ๊ะมันยิ่งทำให้ปัญหาเดิมของจีนที่คนวิพากษ์วิจารณ์นะครับคุณวาริน
อืม
เช่นปัญหาการผลิตเกินตัวนะครับ ปัญหากำลังการผลิตล้นเกินในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยมันยิ่งหนักขึ้นไม่ได้จะเบาลงนะครับ
อืม
ฝรั่งก็เลยเรียกกันว่าจีนเนี่ยใช้แนวทาง double down on investment นะครับ
อืม
ก็คือก็คือกลายเป็นว่าทุ่มเพิ่มนะครับในเรื่องที่คนบอกว่าจีนทำมากไปอยู่แล้วนะครับก็คือการลงทุนการผลิตนะครับแทนที่จะเป็นการอัดเงินให้กับภาคการบริโภคครับ
อืม ครับ ซึ่งตรรกะหรือวิธีคิดของจีนอาจารย์คิดว่าน่าจะเป็นเพราะอะไรครับในเมื่อหลายๆคนก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับวิธีการ double down นะครับเพราะเหมือนกับว่าไม่ไม่เรียนรู้จากสิ่งผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นในอดีตเนี่ยนะครับ
คือคือเมื่อกี้เล่าไปแล้วนะครับว่าคนจีนเนี่ยมีความสงสัยค่อนข้างมากเกี่ยวกับประสิทธิภาพของการกระตุ้นผ่านการบริโภคนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นว่าจะได้ผลไหมไม่ว่าจะเป็นว่าได้ผลเร็วแค่ไหนหรือว่าได้ผลแค่ระยะสั้นหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นเป็นประเด็นแรกนะครับ
ครับ
แต่ประเด็นที่สองเนี่ยนะครับก็คือเขามองว่าการลงทุนเนี่ย มันตอบโจทย์ระยะยาวของจีน
อืม
โดยเฉพาะเรื่องการพัฒนาเทคโนโลยีนะครับคุณวาริน
ครับ
นะ แล้วคนจีนคิดว่าถ้าเขาสามารถที่ยังคงความแข็งแกร่งเรื่องภาคการผลิตความแข็งแกร่งด้านเทคโนโลยีเนี่ยนะครับ มันตอบทั้งโจทย์ของการแข่งขันเรื่องเทคโนโลยีกับโลกตะวันตกนะครับและมันก็ตอบโจทย์ความมั่นคงของจีนด้วยเช่นเดียวกันนะครับคุณวาริน
ครับ ครับ
อ่าก็คือเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยนะครับมันมีสองมิตินะครับมิติแรกมันเป็นเรื่องความเร็วของการพัฒนานะครับ ซึ่งก็มีคนบอกว่า การพัฒนาเทคโนโลยีนี่มันสำคัญที่ต้องมีฐานการผลิตด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณวารินคิดอย่างเดียวไม่ผลิตเนี่ยอย่างอเมริกาเนี่ยสุดท้ายมันจะติด อุปสรรคในการพัฒนานะครับพัฒนาถึงจุดหนึ่งมันจะไปต่อไม่ได้นะครับ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณวารินเป็นเหมือนจีนเนี่ยนะครับคือทั้งคิดทั้งผลิตเองแล้วก็มีฐานการผลิตที่ใหญ่เนี่ย มันจะทำให้การพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับอุตสาหกรรมไปข้างหน้าเนี่ยทำได้รวดเร็วนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องนี้มันก็เป็นโจทย์ความมั่นคงในยุคใหม่นะครับว่าอย่างที่ตอนนี้ทรัมป์แล้วก็รัฐบาลทรัมป์พูดบ่อยๆครับ ต้องพึ่ง rare earth จากเมืองจีนต้องพึ่งชิ้นส่วนจากเมืองจีน
อืม
ต้องพึ่งของจากเมืองจีนนะครับ อย่างน้อยถ้าผลิตเองได้ดีแล้วก็ผลิต ได้มากเนี่ยนะครับมันอย่างน้อยที่สุดก็คือพึ่งพาตัวเองได้
อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็เลยในในมุมของจีนเนี่ยไอ้นโยบายเรื่อง investment นะครับการลงทุนเพิ่มนโยบายเรื่องการเพิ่มกำลังการผลิตเนี่ย
อืม
ก็เลยยังเป็นสิ่งที่เขามองว่าตอบโจทย์ในเรื่องการพัฒนาเทคโนโลยีแล้วก็ตอบโจทย์เรื่องความมั่นคงในอนาคตด้วยนะครับ
ครับทีนี้ implications กับประเทศไทยนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนอกจากนักท่องเที่ยวจีนยังมาไม่ได้อย่างที่เราต้องการนะครับในแง่ของจำนวนนักท่องเที่ยวกับสองพอมีเรื่องสงครามการค้าเกิดขึ้นเนี่ยสินค้าจากจีนก็ทะลักเข้ามาในประเทศไทยด้วยแล้วยิ่งมาเจอ double down ในเรื่องของ investment เพิ่มขึ้นอีกเนี่ยมันจะยิ่งส่งผลในเชิงลบต่อประเทศไทยซึ่งก็ขาดดุลการค้ากับจีนอยู่แล้วไหมครับเราจะต้องรับมือกับวิธีคิดของจีนแบบนี้ยังไงบ้างครับทั้งเรื่องของ investment และเรื่องของ consumption ครับ
ครับจริงๆผมคิดว่า implication เนี่ยเอ่อมันก็มันก็เป็นไม่ใช่เฉพาะไทยนะครับแต่ว่ามันกระทบกับทั้งโลกนะครับ
ครับครับ
คือจริงๆเนี่ยก็คือภาพก็คือไอ้สิ่งที่เราเห็นปรากฏการณ์ในปัจจุบันเนี่ยมันจะหนักขึ้นนะครับคุณวาริน
อืม
นะครับเอ่อคือเรื่องนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยแน่นอนนะครับมันมีปัญหาเรื่องข่าวเรื่องความไม่ปลอดภัยในไทยแต่ว่ามันก็มีปัญหาเอ่อในเชิงโครงสร้างนะครับว่าเอ่อเศรษฐกิจจีนเน้นการท่องเที่ยวภายในประเทศนะครับแล้วก็คนจีนก็เศรษฐกิจอ่อนแรงก็ลดพลังการบริโภคลงนะครับ เอ่อภาพนี้มันก็มีแต่ว่าจะเป็นภาพที่หนักขึ้นนะครับ เอ่อขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของ จีนทะลักก็เช่นเดียวกันนะครับคุณวาริน
อืม
เอ่อก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีบางท่านที่บอกว่าเออในเดี๋ยวถ้าจีนปรับไปเน้น consumption มากขึ้นลดกำลังการผลิตแก้ปัญหาการผลิตเกินตัวเอ่อปัญหานี้ก็อาจจะทุเลาลงนะครับแต่อย่างที่ผมอธิบายไปอะครับว่าดีเบตทางนโยบายของจีนเนี่ยมันไปเน้นที่การ double down on investment นะครับ
อืม
คือคือไปเห็นว่าเราจะกระตุ้นเศรษฐกิจเราไปเน้นที่ภาคการลงทุนไปเน้นที่ภาคการผลิตดีกว่าภาคการบริโภคเพราะฉะนั้นไอ้ความความหนักของปัญหาเนี่ย เอ่อมันมันไม่น่าจะเบาลงนะครับ ดังนั้นตรงนี้ผมคิดว่าโจทย์ของเราเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้เล่าอะครับ
อืม
คุณวารินโจทย์เรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ไทยจีนเนี่ย
อืม
ในห้าสิบปีต่อไปเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปมากเพราะเนี่ยบริบทพวกนี้ที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับคุณวาริน
ครับ
นะครับพอมันเป็นโลกสงครามการค้าโลกที่จีนมาพึ่งพาเศรษฐกิจภายในมากขึ้น
อืม
โลกที่จีนก็เน้นนะครับในการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการบริโภคผ่านผ่านการลงทุนนะครับผ่านการพัฒนาภาคการผลิต มันก็จะมีผลกระทบต่อเนี่ยครับเรื่องของสินค้าทะลักเรื่องกำลังการผลิตเกินตัว
อืม
นะครับแล้วเรื่องเหล่านี้ก็จะจำเป็นที่เราจะต้อง ให้ความสำคัญกับการจัดการปัญหาเหล่านี้มากขึ้นและปัญหาเหล่านี้ก็คงไม่ได้ทุเลาได้ง่ายในระยะเวลาอันสั้นนะครับ
ครับอาจารย์ครับขอบพระคุณมากเลยนะครับสำหรับ China Update ในวันนี้ครับดรอาร์มตั้งนิรันดรผมวารินทร์สัจเดวเราสองคนและทีมงานลาไปพร้อมกันเลยนะครับพบกับอาจารย์อาจารย์อาร์มได้ทุกๆวันอังคารในรายการ เกาะติดเศรษฐกิจในช่วงเกาะติดเศรษฐกิจนะครับ China Update ในรายการข่าวเด่นประเด็นร้อน Econ World วันนี้สวัสดีครับอาจารย์ครับ
นี่ครับสวัสดีครับขอบคุณคุณวารินครับ
ครับสวัสดีครับ